สิบ ประโยชน์ของการอยู่คนเดียว ไม่วุ่นวายกับใคร สบายใจไร้กังวล หนึ่ง คุณจะได้เติมพลัง เราใช้พลังงานของเราค่อนข้างมาก เมื่อเราอยู่กับผู้อื่น ทั้งในการรักษามารยาทท่าทาง เพื่อให้คนอื่นมีความสุข แต่การที่เราอยู่คนเดียว ช่วยให้สมองเราได้พักผ่อน จากการที่ต้องทำงานตลอดเวลาเมื่ออยู่กับคนอื่น สอง คุณจะได้สะท้อนตัวเองได้บ่อยขึ้น เราแทบไม่มีเวลาในแต่ละวัน ที่จะมานั่งใช้ความคิดพิจารณาตัวเอง การอยู่คนเดียวทำให้คุณไม่ต้องมองออกไปข้างนอก ไม่ต้องคิดถึงความรู้สึกของใคร การอยู่คนเดียวเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะมองย้อนเข้ามาในตัวเอง สาม คุณจะสัมผัสถึงอารมณ์ของตัวเอง เมื่อคุณอยู่กับผู้อื่น คุณจะพยายามคิดถึงเข้าใจอารมณ์คนอื่นตลอดเวลา การอยู่คนเดียวทำให้คุณเห็นอารมณ์ของตัวเอง คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น ว่าอะไรทำให้คุณมีความสุข เศร้า หรือโกรธอยู่ สี่ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เวลาอยู่กันเป็นกลุ่ม เรามักเลือกทางสายกลาง ที่ทำให้ทุกคนโอเคมากที่สุด แต่บางสิ่งที่คนส่วนใหญ่พอใจ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ห้า คุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนใหญ่การอยู่ร่วมกับคนอื่น จะดึงสมาธิคุณออกจากงานที่คุณกำลังจะทำ สังเกตดูว่าคุณจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนใหญ่นั้นเป็นเวลาที่คุณอยู่คนเดียว เพียงเพราะแค่คุณไม่มีสิ่งรบกวนจากคนอื่น หก คุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น เวลาที่คุณอยู่คนเดียว ช่วยให้คุณเห็นคุณค่าและชื่นชมตัวเอง ซึ่งจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์กับคนอื่นที่คุณไม่เคยเห็นเลย เจ็ด คุณจะเป็นอิสระมากขึ้น คุณจะมั่นใจในความสามารถของคุณที่จะอยู่กับตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกกังวลว่าคุณไม่มีใครอยู่ด้วยอีกต่อไป แปด คุณจะไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดเวลา เมื่อคุณอยู่คนเดียว คนที่คุณต้องเป็นห่วงที่สุดก็คือตัวคุณเอง คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณมีความสุข โดยไม่ต้องนึกถึงว่าใครจะไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำ เก้า คุณไม่ต้องโทษกับอะไร บ่อยครั้งที่เราต้องเอ่ยคำขอโทษ จากการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณจะไม่ต้องคิดทุกคำที่ออกจากปากคุณ หรือคอยระวังการกระทำ เพราะกลัวใครจะรู้สึกยังไง สิบ คุณจะหยุดมองหาการยอมรับ เรามักจะต้องอาศัยการยอมรับ การเห็นด้วยจากคนรอบข้าง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงมือทำอะไร เมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้ คุณจะเรียนรู้ที่จะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง และตัดสินใจโดยปราศจากความคิดเห็นของคนอื่น